だからつまり一緒がいいと君と一緒がいいと感じてる今もこれからも大好きは言わなくちゃ本当。
สวัสดีทุกคนนะวันนี้ผมอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า World Expedition นะครับ Expedition นะครับ ชื่อ map มันอ่านยาก มันออกเสียงยากนะครับ แบบนี้เป็นแบบแนวจำลองการเที่ยวต่างประเทศนะ อย่างเช่น ญี่ปุ่น ไอร์แลนด์ เดนมาร์ก อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมเพิ่งเข้ามานะ ไม่รู้มันมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เหมือนจะเกิดอยู่หน้าสนามบินนะครับ อันที่หนึ่งตรงนี้นะครับ อันที่หนึ่งมีกระเป๋าเดินทางสีชมพู เอ้ยสีม่วงนะครับ แล้วก็เกรด A pass แล้วก็เกรด B pass นะครับ ผมพยายามอยากเที่ยวญี่ปุ่นมากเลยเดียวนะ ผมจะดูว่าเที่ยวบินญี่ปุ่นมันเมื่อไหร่นะครับ เที่ยวบินญี่ปุ่นเหรอ โตเกียว Japan เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง ไม่รู้ผมไปทันหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับว่าผมจะไปทันหรือเปล่า โอ้ผมเข้าผิดทางด้วย ญี่ปุ่น ทันไหม ทันไหม โอเค น่าจะทันอยู่นะครับ โอเคทัน ไม่มีใครมากับผมเลย อ๋อ อยู่ข้างหน้ากันหมด โอเคนะครับ ห้ามสูบบุหรี่ อันนี้มันจะจะเป็นบนเครื่องบินนะครับ ยังยังไม่ออกบินใช่ไหมตอนนี้ เหมือนจะยังไม่ออกบินนะครับ ไม่รู้มานานไหมกว่าจะถึง ผมมีห้องน้ำด้วยนะครับ หลังหลังเครื่องท้ายเครื่อง นั่งนั่งแบบลอยด้วยนะครับ นั่งแบบลอยได้ ใช้วิชาจิต ไม่ใช่เดี๋ยวเรียกว่าอะไร ความพิเศษล่ะ ในนี้มีอยู่กี่คนเนี่ย ในเครื่องบินนี้ โอเค En route to Tokyo Japan นะ ไปที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น ซี พี แปดศูนย์หนึ่งแปด นะครับ รหัสเที่ยวบิน โอ้ เสียงเครื่องบินดังมากเลยนะตอนนี้ อันนี้เป็นแคชเชียร์ มันชื่ออะไรนะผมลืม อะไรนะ แอร์เขาเรียกว่าอะไร ผมจำไม่ได้ จำไม่ได้อะตอนนี้ไม่มีอะไรให้คุณ ไม่มีอะไรให้คุณ ฉันต้องขอโทษ ทำไมไม่มีอะไร ทำไมไม่มีอะไรให้อะทำไมไม่มีอะไรให้อะ อันนี้ก็มีไม่ใช่เหรอเนี่ย ที่ผมเหยียบอยู่เนี่ย มันคือ มันคือสมูทตี้อะ น้ำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เครื่องอยู่ไหนอะ ไอพ่นเครื่องอะ เครื่องอยู่ไหน อ้าว เครื่องไม่มีเหรอ อ้าว เครื่องบินไม่มีเครื่องคืออะไรเนี่ย มันมีด้วยเหรอเครื่องบินไม่มีเครื่อง ถึงแล้วนะญี่ปุ่น แต่กี้เหมือนเห็นโตเกียวทาวเวอร์แบบนั่นใช่ไหมค่ะโตเกียวทาวเวอร์ มันไม่ยังไม่โหลดนะครับ นี่แหละทุกอย่างหน้าเหมือนอาเบะเลย น่าจะเป็นข่าวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ประกาศ อันนี้เป็นน้ำ น้ำอะไรอ่ะ เอะ เอะ เอะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ร้านร้านอะไรเนี่ยทาอ๋อทาโกยากินะครับร้านทาโกยากิทาทาโกยากิ ทาโกยากิเหรอ เฮ้ยผมชอบนะทาโกยากิอร่อยดี ทาโกยากิจริงด้วยนะครับ ที่ผมจำตัวสุดท้ายได้เพราะว่า โลโก้ช่องผมมันตัวนี้ขึ้นตัวแรกนะครับเคียวสุเกะไงเคียวคำว่าเคียวนะครับเหมือนจะเป็นเซเว่นมั้ง นี่อะไรเนี่ยอ้าวทำไมมีกล่องป๊อกกี้อย่างนี้ด้วย ป๊อกกี้จากริโก้ ทำไมอ่ะ หยิบได้ด้วย กินได้ด้วยใครเขากินป๊อกกี้กันอย่างนี้เนี่ยเขาหยิบมาทีละชิ้นแล้วก็กินกันไม่ใช่เหรอ หยิบมาทีละแท่งอ่ะนี่กินกินทั้งถุงเลยจับถุงมาง่ำอย่างนี้เลยนะครับ มันหยิบได้ไหมอันนี้อะไรเหลืองๆแสงมันจ้ามากเลย ทำไมสว่างขนาดนี้เนี่ย ผมทำอะไรไม่ได้เลยผมกดไม่ได้นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ข้าวมั้ง เหมือนจะเป็นข้าวหรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่งนะตอนนี้ผมแสบตามากเลย สักอย่างหนึ่งแหละ กี่เยนสองร้อยห้าสิบเยน อันนี้อะไรเต้าหู้เหรอ ไข่อะไรเหรอขนมอ่ะ สี่ร้อยเยน สี่ร้อยเยนร้อยยี่สิบบาทนะครับอันนี้ ร้อยเยนมัน ร้อยเยนมัน สามสิบบาทนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะใช่ สี่อันนี้ก็สี่ร้อยเยนเหมือนจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ มีอันเนี้ยมีไข่มีหมูด้วยนะครับสี่ร้อยเยนร้อยยี่สิบบาท อันนี้เหมือนจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเฉยๆนะครับ แบบว่าไม่มีไก่ไม่มีหมูอะไรอย่างงี้แต่ราคาเท่ากันเลยไม่รู้ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ ราคาเท่ากันเลยอ่ะมีไก่กับมีหมูมีมีไข่กับมีหมูแล้วก็ไม่มีอะไรเลยราคาเท่ากันเลยนะครับ อันนี้ อ๋อนี่ดูไปแล้วอันนี้สองร้อยห้าสิบเยน ก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหมือนกัน คืออะไรแท้ ทำไมราคามันเท่ากันหมดเลยนะครับ ผมแสบตาไอ้ตัวป๊อกกี้นี่แหละมองแทบไม่เห็นว่าไงนี่ร้านอะไรเนี่ย มันจะเป็นร้านแล่เนื้อขายเนื้อปลาอะไรอย่างงี้มั้งนะครับหน้าเหมือนคนจีนมากเลยหน้าเหมือนไอ้ไอ้คนที่อยู่จอทีวีนั่นน่ะนะครับ หน้าอย่างคนจีน กินป๊อกกี้โชว์เลยอะ อันนี้กลางสับสับปลาอยู่นะปลาตัวเบอเริ่มเลย ดูดูหน้าเหมือนกันเลยนะสองคนนี้อันนี้อันนี้ไม่มีผมอันนี้มีผมอะ ถ้าถ้าไม่มีผมเหมือนกันนี่แฝดกันเลยเนี่ย โอเคจุดเด่นของที่นี่คือโตเกียวทาวเวอร์นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เข้าโตเกียวยี่สิบเอ็ด อันนี้เป็นธงเอ้ยไม่ใช่ เป็นเสื้อธงญี่ปุ่นนะครับอันนี้น่าจะอ่านว่าญี่ปุ่นมั้งนะครับไม่ใช่ ญี่ปุ่นเขาเรียกประเทศตัวเองว่าอะไรผมลืม เรียกเป็นภาษาญี่ปุ่นอะ ผมลืมไม่เป็นไร โตเกียวยี่สิบเอ็ด ใส่ได้ไหม มันบอกว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่มันใส่ไม่ได้อะนะครับ เฮ้ยนี่ร้านอะไรยังไม่ได้เข้าเลยนะครับ เป็นร้านหน้าแมวด้วย เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ อันนี้ผมถือกระเป๋าเดินทางด้วย ผมมุมมองอย่างนี้ดีกว่า อันนี้เหมือนจะเป็นแมวนะครับ แมวหน้าเบี้ยวด้วย เบี้ยวมากเลย อันนี้มันคือแมวสีอะไรเนี่ย แมวฟ้าเหรอ อันนี้แมวเขียว อันนี้แมวฟ้า อันนี้แมวน้ำเงิน อันนี้แมวส้ม ไอตัวกลางเนี่ยปกติสุดแล้ว ตัวอื่นนี่มันมีสีนี้ในโลกด้วยเหรอ สีฟ้าเนี่ยนะครับ สีฟ้าสีน้ำเงินมีด้วยเหรอ แปลกมากเลยนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นบ้านแมวมั้ง นี่ก็น่าจะเป็นบ้านแมว ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีโซฟานั่ง นั่งได้ เอ้ยนั่งไม่ได้นะครับ นี่ก็นั่งไม่ได้ โอเคนะครับ เข้าไปโตเกียวทาวเวอร์กันดีกว่านะครับ ขึ้นไป ไม่รู้ในญี่ปุ่นของจริงเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ โตเกียวทาวเวอร์นะครับ อันนี้มีเสื้อด้วย ถ้าผมเดาคงใส่ไม่ได้เหมือนเดิม โอเคใส่ไม่ได้นะครับ นี่อ่านว่าอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกนะครับ จำไม่ได้อะ โตเกียวทาวเวอร์ อันนี้อะไรเนี่ย ลิฟต์พังโปรดใช้ โปรดใช้แผ่น teleport นะ แผ่น แผ่น warp เออ มัน <laughs> ลิฟต์พังนะครับ แสดงว่าเกมนี้มันทำลิฟต์ไม่ได้ ลิฟต์มันพังนะครับ เลยต้องใช้ teleport pad แทน แผ่น warp โอเค เข้าไปนะครับ teleport pad ดูข้างล่างสิ ข้างล่าง โห วิว มันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เหยียบกระจก มันคือกระจกใช่ไหมโอเคผมกระโดด มันเป็นกระจก แล้วมันก็มองมาถึงข้างล่าง เอ้ย มันมีตอนกลางวันด้วยนะ ตอนผมมาเป็นตอนกลางคืน มันก็วิวสวยนะ ถ้า ถ้ามันกว้างกว่านี้ แมปมันมีนิดเดียวขอบตรงนั้นเองนะครับ ถ้ามันกว้างกว่านี้น่าจะสวยกว่านี้นะ ข้างหลังนี้มีอะไรไหม ข้างหลังนี้ไม่มีอะไรนะครับ ผมว่าผมลงเลยดีกว่านะ ไม่มีอะไรแล้วที่นี่ ตรงนู้นน่ะ ผมเห็นตึก ตรงแถวๆร้านทาโกยากินู่นน่ะ นี่เป็นรูปหมาสักอย่างหนึ่งหมาชิบะเหรอ คล้ายๆหมาชิบะเลยนะครับ ไม่รู้ใน ในโตเกียวทาวเวอร์ของจริงมีหรือเปล่านะครับ ไอ้นี่น่าจะเข้าไม่ได้มั้งเนี่ย อันนี้มันตึกอะไร ป้ายของตึกไหนเนี่ย ตึกนี้เหรอ น่าจะเข้าไม่ได้นะครับ มีร้านทาโกยากิขายตรงนี้ มีความลับอะไรไหม ไม่มี กินป๊อกกี้ดีกว่า เหมือนจะเข้าไม่ได้จริงๆนะครับ เหมือนจะไม่มีอะไรเลย มีตรงนี้ที่ผมยังไม่ได้เข้า อพาร์ตเมนต์เหรอ เหมือนจะเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ นี่ก็จอทีวีเหมือนกัน โอเค น่าจะเข้าได้นะอันนี้ แต่มันดูโล่งๆมากเลย เอาติดกระจกเหรอ ตรงนี้ โอเค เข้าได้นะครับ เหมือนจะเป็นกระจกนะตรงนั้น มองไม่รู้เลยมันเป็นกระจก มันโล่งมากเลยนะครับ โอเค นี่คือห้องอพาร์ตเมนต์ เดี๋ยวผมลองเข้ามาดูฝั่งนี้ดิ อาจจะมีระเบียง โอเคนะครับ เตียงใหญ่มากเลย นอนได้ไหมเนี่ย นอนได้ไหม นอนไม่ได้เลย กดอะไรไม่ได้เลยนะครับ มีโซฟาอยู่ตรงนี้ นี่มีความลับอะไรไหม ไม่มี นี่ก็ห้องน้ำไม่มีอะไรนะครับ เข้าไม่ได้ด้วยตรงนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไร เอ้ย มันมีตรงนี้ด้วยนะ ทางซ้าย Where am I ฉันอยู่ที่ไหน เนี่ย อยู่ตรงนี้นะครับ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ผมอยากไปไทยอ่ะ ไทยอยู่นี้นะครับ ผมอยากไปไทย ผมว่าอยาก อยากให้มันมีไทยนะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองออกไปดูระเบียงกัน ลืม โอเค ตรงนี้คือระเบียงนะครับ ผมตัวอ่ะ นั่นไงผมว่าแล้ว เอางี้เดี๋ยวผมขึ้นไปชั้นบนสุดเลยแล้วกันนะครับ ผมจะได้ชมวิวนะครับ แต่ละชั้นก็น่าจะเหมือนกันแหละนะครับ อันนี้คืออะไรครับ โอคุโจ คืออะไรอ่ะ เอา สี่สิบห้า Robux นะครับ ขับ เพื่อเข้าขับโอคุโจ Membership ทุกชั้นเหมือนกันนะครับ ผมขึ้นไปไปชั้นบนสุดเลยดิ ผมขึ้นไปชั้นบนสุดเลยดีกว่านะครับ ผมขึ้นมาหลายชั้นแล้วเนี่ย น่าจะใกล้ถึงแล้วมั้งนะครับ โอเค นี่ นี่ไงถึงแล้วนะครับ ขับโอคุโจ ขับโอคุโจ วี ไอ พี only ผมไม่มี V ผมไม่มี วี ไอ พี แสดงว่า ผมก็เข้าไปไม่ได้ นั่นไงว่าแล้ว มันเข้าไม่ได้จริงนะ มันเข้าแล้วมันเด้งออกเลย เห็นไหม วี ไอ พี only อ่ะ แต่ผมไม่ใช่ วี ไอ พี ไง ผมเข้าไม่ได้นะครับ งั้นผมไปแล้ว มาชมวิวกันตรงนี้ดีกว่านะครับ โอ้โห เห็นคนเดินตรงนู้นเต็มเลยนะครับ โอเค เอ้ย กำลัง กำลังจะบอกเลยว่า โอเค ผมกระโดดลงเลยดีกว่านะครับ ผมก็ลงให้เองยังไม่ทันเตรียมตัวเลยนะครับ โอเค ผม ผมกลับ Return Airport ตรงนี้ใช่ไหม ไม่น่ามีอะไรละมั้งนะครับ ผมกลับเลยดีกว่านะครับ ผมก็ผมกลับเลยดีกว่า Return to Airport นะครับ ปึ๊บ